เราไม่ได้ขายทองปลอมนะคะ แล้วคุณสิตางเนี่ยเขาทำคอนเทนต์บ่อยๆใช่ไหมคะคุณสิตางก็ชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าร้านไหนขายทองปลอมนะคะเพราะว่ามันอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าตั๊กหมดเลยอะ
แต่ถ้าเป็นทองจริงอะขายที่ไหนก็ได้ค่ะไม่ใช่ต้องกลับไปขายที่เดิมตลอด พี่รู้ไหมว่าในแชทหนูอะเป็นพันคนที่เขาบอกว่าเอาทองไปขายไม่ได้แล้วบางคนน่ะลูกค้าพี่อะมีแต่ลากหญ้าทั้งนั้นเป็นคนที่ชื่นชมพี่ทั้งหมด แชทไปไม่อ่านไม่ตอบถามขายคืนได้ร้อยกว่าบาทบ้างพี่รู้ไหมพี่มาดูแชทหนูหนูจะให้ดูได้เลย
เอามาเลยมีไหม
คือคนที่ทำลายความรู้สึกผมได้เยอะที่สุดคือคุณสตางค์ที่ทำให้ลูกสาวผมมีพ่อที่เปิดร้านทองปลอม การที่รู้จริงไม่จริงมันก็มีผลแต่ไม่ใช่ไปตัดเอาไปตัดลงเป็นสนุกปากแล้วผมจะทำยังไงไอ้นี่ก็ผมก็บอกว่าก็ไปตามนโยบายของกฎหมาย
คือทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันสตางค์เขาเชื่อว่ากำลังจะถูกฟ้องผมมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีประเด็นในการฟ้องได้ เพราะผมเชื่อว่าเขาเชื่อโดยสุจริตใจว่าทองเขาจริงแล้วพอเขาเอาไปขายแล้วกลายเป็นว่าทองนั้นนะไม่มีร้านไหนรับซื้อเขาแค่กลับมานั่งนั่งทบทวนของเขาแล้วบอกว่าไปลงบอกว่าเนี่ยฉันเสียใจมากเลยไปซื้อทองมาแล้วกลายเป็นทองปลอม คุณสตางค์หลุดแต่ที่จะเหนื่อยคือแม่ตั๊กเพราะเวลาขึ้นศาลกันเนี่ยเขาต้องไล่สืบหมดเลยคำถามคือคุ้มไหมถ้าจะฟ้อง ไม่มีใครอยากทำให้ใครเสื่อมเสียแล้วครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะฮะและมันเรื่องของประชาชน
เรียกได้ว่ากำลังมาคุค่ะ แล้วก็ร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จากกรณีข่าวผู้เสียหายค่ะ ซื้อทองออนไลน์นะคะ จากไลฟ์ของแม่ตั๊กค่ะ แต่พอเดือดร้อนนะคะ จะนำทองไปขายกลับขายทองไม่ได้ราคาค่ะ ไม่มีร้านไหนรับซื้อนะคะ พร้อมทั้งยังได้แท็กทีมกันไปออกรายการโหนกระแสนะคะของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ กระทั่งทางด้านของแม่ตั๊กค่ะ แล้วก็สามีอย่างป๋าเบียร์นะคะ ได้ไปเผชิญหน้าด้วย ขอประกาศกลางรายการโหนกระแสนะคะ รับซื้อคืนแสดงความรับผิดชอบที่ผิดพลาดไป โดยความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ มีรายงานว่าบรรยากาศบริเวณหน้าร้านทองของแม่ตั๊กนะคะแล้วก็ป๋าเบียร์ที่ถนนหทัยราษฎร์ค่ะ มีลูกค้าทยอยนำทองที่ซื้อจากร้านแม่ตั๊กมาขายคืนมากพอสมควรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ยังไม่จบค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์ค่ะ ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังจบรายการโหนกระแสนะคะว่าอาจจะจ่อฟ้องค่ะคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงปมกล่าวหาว่าร้านของตนนะคะ ขายทองปลอม ยืนยันนะคะว่าร้านทองของตนนะคะ ขายทองทุกแบบค่ะ ทองรูปพรรณทั่วๆไปนะคะ ที่เป็นทอง เก้าสิบ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขายค่ะส่วนทองที่เป็นปี่เซียะนะคะทองที่เป็นของมงคลค่ะก็มีการพยายามหามาให้ลูกค้าได้ซื้อไปบูชากันนะคะมีการจัดโปรต่างๆนำของมาแถมให้ลูกค้านะคะรู้สึกว่าซื้อไปแล้วคุ้มค่ายอมรับเลยว่าบางครั้งเนี่ยไปไลฟ์แล้วก็ไม่ได้อธิบายชัดว่าอันนี้เนี่ยเป็นทองกี่กรัมมีพูดในไลฟ์แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเป็นตัวข้อความให้มันเห็นชัดๆแต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเอาไปขายต่อที่ร้านอื่นไม่ได้ก็ให้เอามาขายคืนที่ร้านเราตนอยากจะยืนยันกับทุกคนว่าเราไม่ได้ขายของปลอมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคนตนขอประกาศขอรับซื้อคืนในราคาเต็มที่ขายไปก็ขอให้เอามาขายคืนให้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของตนเองซึ่งหากทางด้านของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะจะมีการดำเนินการเรื่องการฟ้องขึ้นมาจริงๆนะคะสังคมก็มองว่าคนที่แม่ตั๊กค่ะและป๋าเบียร์จะฟ้องเป็นรายแรกนั่นก็คือคุณสตางค์ค่ะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังใน TikTok นะคะผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องนี้หรือไม่และงานนี้บอกได้เลยนะคะว่าทางด้านของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ค่ะโดนจับตาเรื่องนี้อย่างหนักนะคะเพราะว่าทางคุณสตางค์เองค่ะก็เชื่อว่าตนนะคะจะโดนฟ้องค่ะขณะที่สังคมส่วนใหญ่ค่ะก็อยากจะ save คุณสตางค์นะคะเพราะมองว่าไม่ได้มีเจตนาค่ะที่จะทำให้เสียหายเพียงแต่ว่าเธอค่ะต้องการที่จะเตือนภัยสังคมก็เท่านั้นแล้วก็ถ้าไม่มีคลิปของคุณสตางค์นะคะเรื่องนี้ก็คงจะไม่ถูกจุดประเด็นขึ้นมาค่ะจนมีผู้เสียหายนะคะต้องออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมถึงขนาดนี้ขณะที่ทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็ยังได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะทางแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะไม่น่าจะเอาเรื่องนี้นะมาเป็นประเด็นให้ฟ้องคุณสตางค์ได้นะคะพร้อมกับบอกนะคะว่าทางฝั่งของแม่ตั๊กเองนั่นแหละที่จะเหนื่อยนะคะแล้วก็ถ้าฟ้องจริงขึ้นมาเนี่ยจะคุ้มไหมเชื่อยังไงสตางค์ก็หลุดนะคะซึ่งเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่คุณสตางค์ค่ะได้มีการโพสต์คลิปนะคะนำทองจากร้านทองของแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังใน TikTok ไปขายแต่กลับขายไม่ได้เหตุไม่มีเปอร์เซ็นต์ทองไม่มียี่ห้อทองระบุนะคะจนต่อมาในโลกออนไลน์ค่ะมีการชี้เป้านะคะว่าเป็นร้านของแม่ตั๊กนะคะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังก่อนจะเกิดมหกรรมการแฉค่ะท่านผู้ชมผู้เสียหายโผล่ขึ้นมาพึบเลยนะคะบางรายค่ะอ้างว่าซื้อทองจากร้านแม่ตั๊กไปในราคา สามหมื่น ค่ะแต่ที่ร้านเนี่ยรับซื้อคืนแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นกลายเป็นประเด็นค่ะสนั่นโซเชียลนะคะว่าสรุปแล้วทองที่ร้านดังกล่าวเนี่ยเป็นทองจริงหรือไม่กระทั่งเรื่องนี้นะคะไปถึงรายการโหนกระแสค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะยี่สิบสามกันยายนค่ะทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยได้มีการเชิญแม่ตั๊กกรกนกนะคะพร้อมกับป๋าเบียร์ค่ะผู้เป็นสามีนะคะเผชิญหน้ากันกับผู้เสียหายค่ะนำโดยคุณสตางค์คุณฝ้ายคุณกวางนะคะแล้วก็ผู้เสียหายคนอื่นๆอีกเต็มสตูค่ะพร้อมด้วยตัวแทนกรรมการสมาคมค้าทองนะคะรวมทั้งผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาค่ะหรือว่าสคบมาพูดคุยกันซึ่งหากใครได้ติดตามนะคะก็จะทราบค่ะว่า อี พี นี้เดือดไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะทางฝั่งของผู้เสียหายค่ะที่ฟาดทางฝั่งของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ด้วยความอัดอั้นขณะที่ในรายการค่ะป๋าเบียร์ก็ได้ชี้แจงแทนภรรยานะคะว่าที่มีการขายทองในราคานี้ผมกล้าพูดว่ามีการแจ้งน้ำหนักและก็ราคาทองแน่นอนทุกครั้งที่มีการขายผ่านทางไลฟ์สดผมขายของด้วยความสุจริตผมมาในฐานะพ่อของลูกไม่ใช่พ่อค้าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่พูดเกี่ยวกับข้อมูลของสินค้าผมไม่ได้เล่นขายของไม่ได้มาเปิดร้านทองแค่วันสองวันผมมารายการผมมาด้วยความมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในช่วงหนึ่งของรายการค่ะป๋าเบียร์นะคะก็ได้พูดทั้งเสียงสั่นเครือค่ะเมื่อพูดถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าลูกน้อยถามว่าพ่อกับแม่เปิดร้านทองปลอมหรอเด็กอายุเท่านี้มาถามพ่อแม่ด้วยตัวเองว่าเป็นคนโกงหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันกระทบต่อจิตใจตนแล้วก็ภรรยาที่สุดและที่ออกมาเคลียร์ทุกอย่างในวันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพื่อจะพิสูจน์ความจริงให้ลูกเห็นว่าพ่อกับแม่ไม่เคยคิดโกงใครขณะที่คุณหนุ่มกรรชัยนะคะบอกว่าไม่ได้มองว่าขายทองปลอมแต่จะพูดถึงเรื่องโฆษณาชวนเชื่อการที่ชาวบ้านเขามาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้มองหรอกว่าทองมันน้ำหนักเท่าไหร่แต่เขาสนใจแค่ว่าซื้อจากร้านนี้ถูกกว่าเก็บไว้แล้วค่อยเอาไปขาย เรากำลังเล่นกับความรู้สึกของคนตอนนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการคืนทองแล้วภาพลักษณ์ของคุณคือนักบุญช่วยคนโน้นคนนี้ใครที่มาซื้อเขาก็ตัดสินใจซื้อของคุณก็เพราะว่าความเชื่อใจและได้กล่าวอีกด้วยนะคะว่านี่เป็น bad พี อาร์ ค่ะตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับการคืนทองแล้วนะคะเพราะว่าทางด้านของคุณตั๊กค่ะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นะคะผมมองว่าไม่แฟร์กับลูกค้าหรือว่าผู้เสียหายคุณอาจจะคิดว่าตอนนี้คุณเสียเปรียบที่ต้องมารับทองกลับไปแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปผู้คนลืมแล้วก็แห่แหนกันไปร้านทองคุณอยู่ดีพี่เชื่อว่าทองของพวกคุณไม่ใช่ทองปลอมแต่ว่าชาวบ้านเขาไม่รู้เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าทองมันกี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านเขาสนใจแค่ว่ามันทองจริงหรือว่าทองปลอมผมเข้าใจว่าการขายของผ่านทางไลฟ์เนี่ยมันต้องพูดไปเรื่อยๆแต่ว่าภาพลักษณ์ของคุณคือนักบุญช่วยคนโน้นคนนี้ใครที่มาซื้อเขาก็ซื้อเพราะว่าความเชื่อใจทางด้านของตัวแทนนะคะจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะได้กล่าวนะคะว่าสิ่งนี้เรียกว่าคือการเอาเปรียบผู้บริโภคนะคะเป็นการบิดเบือนความจริงแต่ต้องดูว่าผู้ขายเนี่ยมีเจตนาหลอกลวงหรือว่าฉ้อโกงหรือไม่ส่วนที่ทางร้านรับซื้อคืนนะคะในราคาที่ต่ำกว่าราคาขายทั้งที่ราคาทองคำนะคะน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะโดยหลักขึ้นอยู่กับตัวสินค้าหากว่าเป็นทองคำแท่งหรือว่าทองรูปพรรณเครื่องประดับก็อยู่ในเงื่อนไขหรือว่าใบรับรองที่ทางผู้ขายออกให้กับลูกค้าจะรับซื้อคืนราคาเท่าไหร่หรือมีการหักเปอร์เซ็นต์อะไรหรือไม่และจะต้องมีการพิสูจน์ทราบก่อนโดยการฟังข้อมูลและข้อเท็จจริงหลายๆด้านซึ่งได้มีการมอบหมายให้กับทีมได้ติดตามและได้รวบรวมข้อมูลของแต่ละฝ่ายเอาไว้แล้วว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงย้ำว่าหากมีผู้เสียหายมาแจ้งความก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามีพยานบุคคลประกอบการพิจารณาขณะที่ในรายการก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าที่ตัดสินใจซื้อทองค่ะเพราะว่าติดตามแม่ตั๊กนะคะชื่นชอบค่ะที่เขาชอบช่วยเหลือคนนะคะก็เลยไว้วางใจเขาแล้วพอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยการที่เขาพูดในไลฟ์ว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเราไม่พอใจก็อย่าชักเงินออกมาก็เท่านั้นพูดแบบนี้ลูกค้าเสียความรู้สึกมากๆแล้วยังมีประเด็นที่พูดว่าให้ไปทำชีวิตของตัวเองให้ดีก่อนอันนี้นะคะก็ยิ่งทำให้ลูกค้าค่ะเสียความรู้สึกค่ะทางด้านของคุณสตางค์ค่ะเป็นผู้ที่เปิดเผยคลิปแล้วก็เป็นประเด็นดังกล่าวนะคะได้พูดว่าถ้าเป็นทองจริงเนี่ยขายที่ไหนก็ได้ค่ะไม่ใช่ต้องกลับไปขายที่เดิมตลอดพี่รู้ใช่ไหมในแชทหนูมีคนข้อความมาเยอะมากลูกค้าของพี่มีแต่คนรากหญ้าเขารักเขาชื่นชมพี่กันทั้งนั้นเห็นพี่ช่วยเหลือคนเขาก็อยากจะสนับสนุนบางคนเนี่ยไม่มีแม้แต่เงินกินข้าวหรือว่าเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกเขาหวังว่าจะเอาทองไปขายแลกเงินแต่กลับไม่ได้ช่วยอะไรเลยขณะที่แม่ตั๊กนะคะก็นั่งเงียบตลอดรายการค่ะในช่วงสุดท้ายนะคะก็ได้เอ่ยปากกล่าวว่าใครนะคะที่ทำให้เกิดความเสียหายค่ะจะต้องพิจารณาดำเนินคดีเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะคะเนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะตั๊กเสียชื่อเสียงไปมากในเรื่องของการขายทองปลอมลูกไปโรงเรียนเพื่อนก็เมาว่าแม่ขายทองปลอมสิ่งสำคัญเลยก็คือตั๊กอยากจะรักษาครอบครัวอันนี้จะขอความเห็นใจว่าเราไม่ได้ขายทองปลอมนะคะพื้นที่ตรงนี้ขอให้เป็นสื่อกลางให้เราด้วยเรื่องที่สื่อเอาไปพาดหัวว่าทองปลอมมันสะเทือนจิตใจมากๆแล้วคุณสตางค์ค่ะเขาทำคอนเทนต์บ่อยคุณสตางค์ก็ชัดเจนไปเลยดีกว่าว่าร้านไหนขายทองปลอมเพราะว่ามันเป็นหน้าตั๊กไปหมดเลยทำให้มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะระหว่างแม่ตั๊กกับคุณสตางค์ค่ะซึ่งทางคุณสตางค์ก็ได้สวนกลับไปนะคะว่าไม่ได้ว่าทองปลอมเลยนะ สตางค์บอกว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ถึง โดยแม่ตั๊กนะคะบอกว่าคุณสตางค์ไม่ได้พูดถึงใครนะคะแต่ว่ามีการหยิบใบรับประกันร้านตนขึ้นมาค่ะทำให้ตนนะคะถูกตราหน้าว่าขายทองปลอมอีกทั้งยังมีการติดแฮชแท็กมิจฉาชีพทองปลอมด้วยซึ่งทางกลุ่มผู้เสียหายคนอื่นๆค่ะก็ได้ปกป้องคุณสตางค์นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะไม่ได้คิดอะไรนะคะซึ่งทางด้านของแม่ตั๊กก็สวนทันทีนะคะว่ามันไม่คิดอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ตนเสียหายไปหมดแล้วและหลังจากจบรายการโหนกระแสค่ะทางด้านของแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์นะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะที่รออยู่ด้านล่างและพูดถึงเรื่องของคุณสตางค์ค่ะแม่ตั๊กนะคะได้กล่าวว่ากรณีสตางค์ได้หยิบใบรับประกันของทางร้านขึ้นมาและมีการติดแฮชแท็กใน TikTok ว่าทองปลอมมิจฉาชีพทำให้ตนเองนะคะตกเป็นจำเลยค่ะขณะที่ทางด้านของป๋าเบียร์นะคะถึงกับหลั่งน้ำตากลางวงสัมภาษณ์ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะคะกระทบไปถึงลูกคนที่ทำลายความรู้สึกของตัวเองมากที่สุดเลยก็คือคุณสตางค์ที่ทำให้ลูกสาวนะคะถูกเพื่อนกล่าวหาว่าพ่อเปิดร้านขายทองปลอมถ้าตนผิดจริงให้กฎหมายลงโทษตนเองแต่ว่าไม่ใช่ทำคลิปโดยที่ไม่มีข้อมูลจริงๆนะคะเด็กอายุเท่านี้มาถามพ่อแม่ว่าเป็นคนโกงหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันกระทบต่อจิตใจตนแล้วก็ภรรยาเป็นที่สุด
การที่เขาหยิบใบรับประกันขึ้นมาในไลฟ์แล้วเขามีการกล่าวว่าแฮชแท็ก TikTok ว่าทองปลอมมิจฉาชีพนั่นนั่นคือเป็นเป็นเป็นเราแล้วนะคะเพราะใบรับประกันที่เขาหยิบขึ้นมาโชว์คือเราเพราะฉะนั้นเราตกเป็นจำเลยแล้วตอนนั้น แต่พอพี่หนุ่มมาพิสูจน์ว่าทองเราไม่ได้ทองปลอมมันก็ชัดเลยเมื่อกี้ อันนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะถ้าคุณไม่ยังไปยังไม่ไปไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองอ่ะคุณจะกล่าวอ้างว่าใครทองปลอมไม่ได้ มันต้องเช็คให้ละเอียดก่อนเพราะว่าไม่ได้ซื้อเองแล้วเขาเอาดอกกุหลาบไปขายที่ร้านทอง
เขาเอามาจากไหนคะ ได้มีการสอบถามกันไหมคะในรายการ
ก็เมื่อกี้เขาเอาบอกในโหนกระแสเขารับของมาจากคนอื่น
คือผมมองอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมมองว่าความยุติธรรมมันไม่เกิดจากผู้ ผู้เสียหายโดยตรง วันนี้ผู้เสียหายทุกคนที่เข้ามาในรายการ ทุกคนน่ารักครับ
ใช่
คือพูดถึงความเป็นเป็นจริงนะครับ ทุกคนเข้าใจในเจตนาที่เราขายของ และความเอ็นดูคุณตั๊กในการซื้อของ เพราะว่าเขาเนี่ยซื้อด้วยความชอบคุณตั๊ก แต่คนที่ไม่ซื้อ แล้วกล่าวหาให้ร้ายมาดร้าย
ว่า
เพื่อให้ร้านทองและลูกน้องและทีมงานทุกคนเกิดเขาเรียกว่าความไม่บริสุทธิ์ใจเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเลยไหมครับ
เสียใจอ่ะใช่
สิ่งที่เขาไม่ใช่ผู้เสียหายและกล่าวถึงร้านของผม ผมก็ขอร้องเรียกร้องความเป็นธรรม
ใช่จุดนี้นะใช่
ให้กับกับผมด้วย ทุกคนว่ามันมันโอเคไหมครับเพราะบทพิสูจน์ออกมาแล้วว่าตอนนี้ทองที่ผมขายเป็นทองแท้ แล้วคนที่สร้างเรื่องคนแรกมันต้องรับผิดชอบใช่หรือไม่ ผมก็ถามแค่นี้ ผมมาเพราะผมรู้ว่าทองที่ร้านผมทองแท้ แต่คนทำคลิปลงคลิปไม่หยุด กล่าวหาไม่หยุด
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เคยรู้จักกับคุณสตางค์มาก่อน
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวใดๆเลยค่ะ
กล่าวหาไม่หยุด
แต่กับสตางค์เนี่ยตั๊กก็ไม่รู้จักแต่มีการโชว์ใบรับประกันของตั๊กแบบนี้ มันมันมันเสียหายแล้วตั๊กก็ไม่เข้าใจว่า เหตุการณ์อย่างเงี้ยทำขึ้นมาได้ยังไงเพราะแฮชแท็กอ่ะมันขึ้นว่าทองปลอมมิจฉาชีพเลยแต่ในส่วนที่
ว่าผิดหรือถูกว่าผิดหรือถูกตอนนี้ยัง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 บอกไม่ได้
ใช่ตัดสินว่าผิดหรือถูก แต่ในแต่ในส่วนที่มีการ ทำให้รู้ว่าเป็นร้านตั๊กทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน นะคะหลังจากนี้ทุกอย่างเราก็ให้กฎหมายตัดสินดีกว่า
แต่วันนี้คุณสตางค์ได้พูดเต็มปากแล้วว่า ร้านทอง เค ทู เอ็น ที่ฉันถือใบรับประกันน่ะมันเป็นทองปลอม นั่นแสดงหมายความว่าคุณต้องมั่นใจแล้วว่าร้านทองผมคือขายทองปลอมอันนั้นชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาถูกไหมครับทีนี้คำถามของ นักข่าวแล้วผมจะทำยังไงไอ้นี่ก็ผมก็บอกว่าก็ไปตาม นโยบายของกฎหมายคือผมพูดตรงๆนะ ผมอะ โคตร คือคนที่ทำลายความรู้สึกผมได้เยอะที่สุดคือคุณสตางค์ ที่ทำให้ลูกสาวผมมีพ่อที่เปิดร้านทองปลอม ลูกผมมาบอกว่าป๊าป๊า เพื่อนบอกว่าป๊าป๊าเปิดร้านทองปลอมเหรอ
เขาแม่หน้าแม่เขาโดนแขวนไหม
พี่เข้าใจปะว่าแล้วมันจะ feel ไหนวะแล้ว เด็กแค่อายุแปดขวบอะแล้วโดนล้อแล้วอะนี่ขนาดนี้ไปถึงไหนอะ นี่การว่าการที่รู้จริงไม่จริงมันก็มีผลแต่ไม่ใช่ไปตัดเอาไปตัดลงเป็นสนุกปาก มันเป็นผลกระทบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเด็กมันถูกปลูกฝังตั้งแต่ตอนนี้แล้วมันโตไปยังไงแต่ถ้าผมผิดจริงให้สังคมให้กฎหมายก็ลงโทษผมแต่ไม่ใช่
ไปทำคลิปโดยไม่มีข้อมูลจริงๆอ่ะ
แบบเนี้ย มันไม่มันไม่ใช่แบบเนี้ยที่ทุกคนตอนวันนี้เห็นไหมครับ วันนี้ไม่ได้มีพูดถึงเรื่องทองปลอมอีกเลย
ใช่
พูดเรื่องเดียวคือ
ปีเสียแปดตัว
ขายไม่ขายแล้วไม่ได้ราคาที่มันไม่สมเหตุสมผลอ่ะเราก็มาหาจุดตรงกลางว่าความไม่เห็นตรงตรงอ่าไอ้
อยาก
ไม่สมเหตุสมผลน่ะตรงไหน วันนี้ไม่ตรงไหนก็หากันเจอ เพื่อความสบายใจผมหาทางออกให้แล้วนะครับก็ให้คำออกกับทุกคนพี่เห็นไหมว่าผมไม่เลือกปฏิบัติ ผมพยายามทำอะไรได้เท่าที่ทำได้ ก็ทำให้แล้วแสดงให้เห็นแล้วว่าร้านของผมอ่ะก็เป็นร้านธรรมดาอย่างร้านอื่นแหละแต่สิ่งที่พิเศษคือผม ผมมีหัวใจนักขายและผมมีหัวใจอยากดูแลลูกค้าผมอยากอยู่กับตรงนี้นานๆทีเนี้ยวันเนี้ย ที่มาอย่างเดียวเลยเพื่อลูก นะครับพูดด้วยหัวใจเลยเพื่อลูก
ทางด้านของคุณสตางค์ค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะโต้กลับนะคะว่าไม่ได้เอ่ยถึงใครแล้ววันนั้นเนี่ยตนก็เมาด้วยแค่อยากจะเตือนภัยส่วนเรื่องที่ฝั่งนั้นนะคะจะดำเนินคดีกับตนหรือไม่ก็ว่ากันอีกทีนึงค่ะ
ไม่ได้เอ่ยถึงเขานะคะ สตางค์เตือนภัยบอกว่า เอ่อ มิจฉาชีพทองปลอม งี้ สตางค์ไม่ได้เอ่ยถึงเขา แต่เขาเอ่ยถึงสตางค์ก่อน ใช่ เขาเอ่ยถึงสตางค์ก่อนในเพจเพจหนึ่งค่ะ แล้วสตางค์ก็ยังงงว่า เมื่อวานสตางค์นั่งอ่านข่าว เอ๊ะ ทำไมเขาถึงเอ่ยถึงชื่อสตางค์ เพราะสตางค์ยังไม่ได้เอ่ยถึงชื่อใครเลย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่ามีใบรับรองที่เป็นของร้านเขาที่เอา
แล้วใบรับรองที่เราถือไว้
อ๋อ อันนั้นน่าจะ
ไป
ใน
เป็นวัน วันที่เราเมา คืนนั้น แล้วเราก็หยิบขึ้นมา
อืม
อย่างเงี้ย ตอนเราไลฟ์ อย่างเงี้ยค่ะ น่าจะแบบว่า เออ
เสียมันเสียความรู้สึกอะเนาะ
ใช่
อืม
ใช่ มัน มัน มันก็เมาด้วยอะค่ะวันนั้นอยากเตือนภัยค่ะ
อืม
ใช่ เพราะว่าอย่างทองอะ ถ้ามัน ถ้ามันเป็นทองเหมือนสตางค์พูดในรายการอะ มันขายที่ไหนก็ได้
อืม
อืม ทองมันควรจะขายที่ไหนก็ได้ แล้วทองอะมันไม่ควรจะแบบว่า ถือไปแล้วอ่ะเขาไม่รับอย่างนี้มันไม่ไม่โอเคอ่ะทองมันก็คือทองอะค่ะทองมันควรจะขายได้เลยอะค่ะ
อืม
ใช่
ในมุมของเราที่เราอยากชี้แจงแล้วก็ลงไหลไว้ลงคลิปไว้
ใช่ค่ะใช่ ใช่คือวันนั้นน่ะเราก็ก็ก็น้องน้องที่ซื้อด้วยกันน่ะก็ไปขายก่อนแล้วขายไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืมก็โยนทิ้ง
อืมในมุมของเราเราก็เลยอยากออกมาเตือนภัยว่างั้นเถอะในในวันนั้น
อือฮึ ใช่ แค่นั้นเองใช่
ไม่ได้คิดว่าจะให้เป็นเรื่องเป็นราวอย่าง
หลังจากนี้
ใช่ไม่ได้คิดด้วยว่ามันจะเป็น mass เป็น
อย่างที่เป็นทุกวันนี้
viral ขนาดนี้อะค่ะ
อืม
หลังหลังจากนี้ถ้าถ้าเขามีการดำเนินคดีทางกฎหมายได้มีการ
ก็ก็เราก็ต้องดูว่าเขาดำเนินคดีตรงข้อข้อไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เดี๋ยวเออค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
ต่อมานะคะใน TikTok ของคุณสตางค์ค่ะเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปนะคะเผยว่าตนเนี่ยยังโอเคดีนะคะยังสบายดีค่ะกำลังใจดีอยู่ค่ะคุยกับพี่หนุ่มแล้วขอบคุณพี่หนุ่มถ้ามีอะไรเนี่ยจะอัปเดตให้ทุกคนฟังใครให้กำลังใจนะคะก็ขอบคุณมากส่วนใครเนี่ยจะด่าก็น้อมรับ
ทุกคนสตางค์ยังโอเคอยู่นะสตางค์ยังเออไม่เป็นไรกำลังใจยังดีอยู่นะกำลังใจจากพี่ๆทุกคนกำลังใจจากพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก่อนที่จะออกมานะคะก็ได้คุยกับพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้วเนาะขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะตอนนี้ก็กำลังใจดีนะคะใครจะใครที่ให้กำลังใจสตางค์ก็ขอบคุณมากส่วนใครที่จะด่าก็สตางค์ก็น้อมรับนะคะทุกคนนะขอบคุณค่ะ
และได้มีการโพสต์อีกคลิปนะคะกล่าวว่าถ้าใครคือผู้เสียหายเนี่ยจากคดีนี้ให้ไปแจ้งความที่โรงพักใกล้บ้านเพราะว่าตำรวจทั่วประเทศจะประสานงานกันเรียบร้อยแล้วก็จะส่งเรื่องไปยังส่วนกลางตอนนี้ไม่ต้องทักหาสตางค์แล้วให้ไปที่โรงพักเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายที่สตางค์พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าได้ชี้แจงไปหมดแล้ว
ทุกคนคะถ้าใครคือผู้เสียหายจากคดีนี้ให้ไปแจ้งความที่โรงพักใกล้บ้านนะคะเพราะว่าตำรวจทั่วประเทศเขาประสานกันไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเขาจะส่งเรื่องคุณมายังส่วนกลางนะคะตอนนี้ไม่ต้องทักหาสตางค์แล้วนะคะสตางค์ไม่รับเรื่องนะคะให้ไปที่โรงพักใกล้บ้านของคุณเลยเพราะว่าเขามีตำรวจคอยประสานงานเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาแจกแจงงานไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสตางค์เนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะโพสต์นี้คือโพสต์สุดท้ายที่สตางค์จะพูดถึงเรื่องนี้ห้ามถามอีกนะคะเพราะว่าสตางค์ชี้แจงไปหมดแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อมาค่ะล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะก็คือวันนี้ค่ะในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้มีการพูดถึงข่าวของแม่ตั๊กนะคะแล้วก็ผู้เสียหายกรณีที่ไปออกรายการโหนกระแสนะคะจนเป็นไวรัลสนั่นค่ะจากนั้นนะคะก็ได้กล่าวถึงเรื่องที่คุณสตางค์ค่ะเชื่อว่าตนเองนะคะจะโดนทางแม่ตั๊กฟ้องบอกว่าไม่น่าจะมีประเด็นให้ฟ้องได้เพราะเชื่อว่าทางด้านของคุณสตางค์ค่ะเชื่อโดยสุจริตใจนะคะว่าทองของเขาเนี่ยจริงแต่ว่าพอเขาเอาไปขายเนี่ยปรากฏว่าทองมันไม่มีใครรับซื้อเขาก็แค่กลับมานั่งทบทวนแล้วก็เอาไปลงด้วยความเสียใจที่ได้ทองมาแล้วก็กลายเป็นทองปลอมเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อเองแต่ว่ามีคนให้เขามาตนมองว่ามันอยู่ที่เจตนาเรื่องนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณสตางค์หลุดถ้าเกิดว่าเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆนะก่อนที่จะสวนกลับทางฝั่งของแม่ตั๊กนะคะว่าทางฝั่งของแม่ตั๊กนี่แหละจะเหนื่อยนะคะเพราะว่าเวลาขึ้นศาลกันเนี่ยเขาจะต้องไล่สืบทั้งหมดนะคะคุณจะต้องเอาทองไปชี้แจงแล้วก็จะต้องถูกล้วงลึกนะคะคุ้มหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะฟ้องเนี่ยไม่มีใครเขาอยากทำให้ใครเสื่อมเสียชื่อเสียงหรอกครับทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและมันเป็นเรื่องของประชาชนความรู้สึกของประชาชนต้องเป็นใหญ่เพราะอย่าลืมว่ามีคนที่อยากจะซื้อทองมาเก็บออมแล้วก็ขายในอนาคตเยอะมากแต่ปรากฏว่าซื้อมาแล้วมันขายไม่ได้ก่อนที่จะกล่าวด้วยนะคะว่านี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องที่มีการออมทองกับซองแดงด้วยนะยังคุยไม่จบเลยเพราะว่าเวลามันหมดก่อนซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าฟังพี่หนุ่มพูดแล้วค่ะก็ต้องมีสะดุ้งกันบ้างนะคะซึ่งเรื่องของคุณสตางค์นั้นนะคะชาวเน็ตค่ะต่างก็เป็นห่วงนะคะทำให้มีคนค่ะเอาเรื่องของคุณสตางค์เนี่ยไปคุยกับคุณแพรรี่ไพรวัลย์ผู้ที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้ออกมาเตือนภัยสังคมขยี้เรื่องการซื้อทองออนไลน์ร่วมกับคุณสตางค์นะคะโดยในไลฟ์ล่าสุดค่ะคุณแพรรี่นะคะก็ได้บอกกับชาวเน็ตนะคะว่าถ้าคิดอยากจะช่วยสตางค์เนี่ยก็ให้ส่งหลักฐานต่างๆให้เธออย่ามัวแต่ติด แฮชแท็ก save สตางค์ save ที่ดีที่สุดคือให้กำลังใจแล้วก็ช่วยส่งหลักฐานใครที่คิดว่าเป็นผู้เสียหายนะคะก็เตรียมไปเป็นพยานให้และยังบอกอีกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะแม่ตั๊กคิดให้ดีๆถ้าเขามีข้อมูลเด็ดเยอะอาจจะได้จากพี่หนุ่มหรือว่าได้จากใครก็ตามได้จะไม่คุ้มเสียไหมต้องคิดให้ดีๆฟ้องนะมันฟ้องได้หมดทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฟ้องใช้สิทธิ์ทางศาลแต่ว่าต้องคิดให้ดีๆเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีมูลหรือว่ากล่าวหากันลอยๆและมันก็ไม่ได้จบแค่ว่าคุณขายทองจริงแต่ว่ามันยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกเยอะ
ข้อมูลเยอะนะเพียงแต่ว่าบางข้อมูลบางตัวเขาไม่ได้เอาออกมาในรายการด้วยซ้ำคุณก็ต้องคิดให้ดีว่าถ้ามันมีการไปสืบกันอย่างเงี้ย สมมตินะว่าคุณคุณสมมติคุณสิตางเขาโดนเอ้ยตัวคุณสตางเขาโดนฟ้องอย่างเงี้ย ถ้าเขามีข้อมูลเด็ดเยอะซึ่งเขาอาจจะได้จากพี่หนุ่มหรือจากคนที่แบบ ส่งไปให้เขาอะไรแบบเนี้ยแล้วมันต้องยิ่งแบบไปมีการไปสืบพยานการมีการเอาข้อมูลหลักฐานขึ้นมา แสดงอย่างเงี้ย ได้จะคุ้มเสียไหมคุณต้องคิดให้ดี คุณต้องคิดให้ดีนะคะ ฟ้องอ่ะมันฟ้องได้หมดแล้วทุกคนมันมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ทางทางศาลใช่ไหมแต่ว่าคุ้มไม่คุ้มคุณต้องคิดให้ดี มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มีมูลหรือว่ามันเป็นเรื่องกล่าวหาลอยๆซะทีเดียวนะการที่พวกคุณไปนั่งกันอยู่ในรายการวันเนี้ย ในหลายๆส่วนซึ่งสคบยังไม่ได้ยังไม่ได้เดินเครื่องนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้เดินเครื่องเพราะว่าผู้เสียหายเพิ่งจะไปร้องเรียนนะเข้าใจไหมมันไม่ได้จบแค่ว่า คุณขายทองจริง และมีคนไปว่าคุณทองปลอมแค่นั้นนะมันมีรายละเอียดในเนื้อหาเนี่ยเยอะ เกี่ยวกับการที่ก็อย่างที่พี่หนุ่มพูดนั่นแหละ คุณต้องแยกกันก่อน การ save ไม่ได้ทำให้ไม่ถูกฟ้องนะ การ save ทำได้คือให้กำลังใจพี่สตางค์แล้วก็ ให้กำลังใจอย่างเดียวไม่พอ ถ้าคุณเป็นห่วงสตางค์ คุณรักนาง คุณคิดว่าสิ่งที่นางทำเป็นประโยชน์ ส่งข้อมูลหลักฐานไปให้นาง ไม่ต้องมาบอก save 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 กัน การให้กำลังใจสำคัญไหมสำคัญ แต่การ save ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สิ่งที่ช่วยได้คือถ้าจะทำคือมีข้อมูลอะไรส่งไปให้เขาเลย ส่งไปให้พี่สตางค์เลย ส่งไปแบบเงียบๆก็ได้ ส่งไปเลยทีเนี้ยคิดว่าเออพี่สตางค์เดี๋ยวเผื่อถูกฟ้องถูกอะไรนะ ตรงเนี้ยข้อมูลอันเนี้ยเป็นประโยชน์นะเผื่อพี่สามารถเอาไปใช้ในการสู้คดีได้นะคะ save ที่ดีที่สุดคืออันหนึ่งให้กำลังใจถูกแล้ว เพราะว่าบางคนรู้สึกว่าถ้าไม่มีนางก็ ก็มันก็ไม่มีผู้เสียหายที่จะกล้าออกมารวมตัวกันหรือร้องทุกข์ใช่ไหมในจุดนี้ ใครที่เป็นที่เป็นผู้เสียหายเป็นอะไรอ่ะ ส่งข้อมูลส่งอะไรไปให้นางไว้นางเก็บไว้เผื่อไว้ใช้ในการสู้คดีได้ นะคะ แล้วก็แสดงตัวว่ายินดีไปเป็นถ้าแบบต้องการพยานอะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องการพยานอะไรอย่างนี้ก็ยินดีไปเป็นพยานให้
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายนค่ะที่รายการโหนกระแสนะคะภาคสองค่ะสตางค์นะคะมานั่งในรายการโหนกระแสอีกครั้งและได้มีการชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งนะคะว่าตนเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครและไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังนะคะในการทำคลิปดังกล่าวค่ะพร้อมกับได้บอกอีกด้วยนะคะว่าทางด้านของทนายพัฒน์ค่ะได้ติดต่อมาช่วยเหลือตนนะคะในเรื่องนี้ด้วยด้านพี่หนุ่มกรรชัยนะคะกล่าวขอบคุณความน่ารักของทนายพัฒน์ค่ะก่อนที่จะย้ำในรายการนะคะว่าในมุมของสตางค์ค่ะมันคือการทำเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนนะคะแต่ว่าคนที่จะเหนื่อยคือฝั่งตรงข้ามบอกได้เลยว่าบางทีเนี่ยมีชิปแน่ไม่คุ้มค่ะนอกจากนี้ทางด้านของนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์นะคะหรือว่าทนายตุ๋ยค่ะได้เผยนะคะถึงข้อกฎหมายว่าต่อให้คุณได้เป็นของขวัญมาทำให้คุณมีส่วนได้ส่วนเสียตรงนะคะที่พอเวลาคุณนำไปขายแล้วเจ้าหน้าที่แจ้งมาแบบนั้นคุณก็เข้าใจโดยสุจริตว่ามันเป็นแบบนั้นฉะนั้นประเด็นนี้คุณป้องกันการได้เสียของคุณเพราะว่าคุณกำลังสงสัยหรือบอกว่าสินค้ามันจริงหรือเปล่าซึ่งกรณีนี้มันไม่ได้เข้าข่ายหมิ่นประมาทผมมองว่าคุณไม่ได้พูดถึงเขาโดยไม่มีต้นสายปลายทางแต่นี่คุณมีจากใบการันตีแล้วก็สินค้าขั้นต้นเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ของคุณเพราะว่าสินค้าตอนนี้เนี่ยเป็นของคุณแล้วและคุณเข้าใจโดยสุจริตตามที่ร้านทองแจ้งมาทั้งนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องของแม่ตั๊กค่ะกำลังเป็นดราม่าเดือดสนั่นนะคะครองพื้นที่สื่ออยู่ค่ะและมีแนวโน้มนะคะว่าจะกลายเป็นมหากาพย์ดราม่าให้ได้ติดตามกันยาวๆค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ